สวยลืมวัย 55 ปี ล่าสุดสวยหน้าเป๊ะหุ่นปังมาก ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยสำหรับส้มเช้งสามช่าหรือบุญญวรรณ พงษ์สุวรรณ ปัจจุบันอายุ 55 ปีบอกเลยว่ายังคงสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาหลายๆคนแอบอิจฉาไม่น้อย ถ้าเทียบกับคนในวัยเดียวกัน ส้มเช้งคือหน้าตาดูเด็กมาก ก่อนหน้านี้ส้มเช้งได้ออกมาเผยในช่อง TikTok ของตัวเอง นำเอาภาพถ่ายตั้งแต่ก่อนศัลยกรรม หลังศัลยกรรม ไปจนถึงใบหน้าเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ผ่านการพักฟื้นร่วมเดือน มาเรียงร้อยให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและความแตกต่าง คุ้มไหมครั้งนี้เปย์ตัวเองไป 380,000 บาท ส้มเช้งยังเผยอีกว่า ถ้าไม่มีปัญหาไม่ทำหรอก แล้วทำแล้วก็เสียตังค์ใช่ไหม แต่ที่ต้องการจะแก้ไขก็คือ เห็นไหมคะทุกคน ตรงนี้คือส้มล้มตกเก้าอี้ตอน 3 ขวบ เนื้อล่างกับเนื้อบน มันก็เลยไม่ติดกัน แยกกันคนละส่วน มันก็เลยมีปัญหาตอนที่เราอายุเยอะ และตรงนี้นี่ค่ะ เป็นร่องเป็นก้อนไหมคะ ตุยออกมาเลย อันนี้คือเคยฉีดซิลิโคน 1 ครั้งเท่านั้นเอง 30 กว่าปีแล้วยังเหมือนเดิม คุณหมอเคยเลาะออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเลาะออกได้แค่บางส่วนเนื่องจากมันใกล้มุมปาก ด้านนี้ก็มีค่ะ เห็นไหม แต่ว่ามันยังน้อยกว่าด้านนี้ ด้านนี้หนักเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากทำไอ้2ร่องนี้ กับไอ้1ก้อน กับไอ้รอยแหว่งตรงนี้มันจะดีขึ้นขนาดไหน ล่าสุดส้มเช้งได้ออกมาโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว อวดความสวยเป๊ะหลังทำศัลยกรรม เข้าที่แล้ว จัดเต็มหน้าผมชุด พร้อมเดินโชว์ทรวดทรงที่สวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตา พร้อมระบุข้อความว่า เอาไงดีปีนี้ 55 แล้ว เอว 25 อก 36 ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยจึ๋งของส้มเช้งกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว